คุยสบายๆสไตล์ลุงอ้วนนะครับวันนี้จะคุยเรื่องลูกสาว ว่าเป็นอย่างไรไปไหนยังไงบ้างแล้วก็ ความประทับใจที่มีต่อลูกสาวเนาะ ใส่แว่นให้ดูนี่โชว์ว่ามันใสมันแจ๋ว <laughs> มันดีเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ <coughs> ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่นะวงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาวนะ ช่วงนี้ก็ ยอดก็วิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งนะอย่าไปคิดเยอะ พอได้สนุกสนานพอได้คุยกับพวกเราไปพอได้คุยกับพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะ ก็ข่าวลูกสาวช่วงนี้ก็สู้กระแส ของดราม่าของครอบครัว เจนนี่ไม่ได้อะโอ้โหทุกช่องแตกหมดเลยมันก็เด้งขึ้นฟีดอะ ใครปฏิเสธไม่ดูก็อย่างว่าละมันก็ปัดได้บ้างไม่ได้บ้างเต็มฟีดไปหมดเลยของลุงนี่โอ้โหทั้ง แอปฟ้าแอปเขียวแอปดำมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ อย่างไรก็แล้วแต่หนึ่งเดียวในใจก็คือลูกสาวนะครับ ก็กระแสมันไปแบบนั้นจริงๆลูกสาวเราก็กระแสประมาณนึงในวงการเนาะ ต้องพูดถึงความประทับใจที่มีต่อลูกสาวตั้งแต่แรกแรกมาเลยนะครับ แรกเลยอะ ทำไมลุงต้องมาทำข่าวอย่างนี้ด้วย ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันว่าตัวเองจะมาทำข่าวเกี่ยวกับนักร้องหมอลำคนหนึ่ง ที่สมัยก่อนอายุ16 17อะไรเงี้ยเรามาร้องหมอลำ เราจะเป็นจุดสนใจก็ไม่คิดจะทำข่าวแล้วไม่คิดจะมีอาชีพ เขาเรียกอะไรอะหาเงินจากอากาศแบบนี้ไม่เคยคิดนะเคยจะทำแต่สนุกสนานเฮฮา ไปตามภาษาลุงนะตามภาษาลุงทำทั่วๆไป แต่ มันเหมือนมีอะไรมาดลใจให้โอ้เด็กคนนี้น่าสนใจ มีเสน่ห์ดีอะไรเงี้ยแปลกดีประมาณนั้นแหละก็เลย เอามาทำคลิปดูสักคลิปหนึ่งคลิปแรกทำไป ลงไปครั้งแรกคนดูประมาณ 60,000 วิว 60,000 วิวตกใจ นะครับอะไรเนาะมันมหัศจรรย์ขนาดนี้เลยเหรอ มันแปลกขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆยิ่งดูยิ่งร้องไห้นะครับอันนั้นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับลุงพอดูไปดูประวัติความเป็นมาดูการไปออดิชั่นหลังเวที ไปดูเพลงหอบฝันมาหลังฮานนะครับ เพราะว่าลุงทำ คลิปลูกสาวครั้งแรกตอนลูกสาว มาอยู่ในวงแล้วประมาณ 3-4 เดือนถึงได้ทำนะคลิป หอบฝันมาหลังฮานออกแล้วแล้วก็เพลงอีกเพลงก็ออกมา2เพลงแล้วล่ะ ของพ่อทนายเอกับของใครนะ อะไร กางเกงขาดเข่าอ่ะ หน้าปุยมุ้ยอะไรจำชื่อเพลงไม่ได้นะก็ ไปดูไปอะไรโอ้ หอบฝันมาหลังงานน้ำตาไหลแบบเยอะมาก เล่าอดีตให้ฟังน้ำตาไหลแบบนองหน้าเลยจน หยุดใจไม่ได้อ่ะเลยต้อง ตัดสินใจนะลองมาพูดมาคุยข่าวเรื่องน้องดู ก็เป็นไป อย่างเหลือเชื่อนะครับภายในไม่ถึง2 เดือนนะ ก็สามารถเปิดสร้าง รายได้จากช่อง YouTube แล้วก็ช่องอื่นๆได้ด้วยนะก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ สนับสนุนช่องลุงเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ลูกสาวด้วยนะกระแสความดีความดังของลูกสาวในช่วงนั้นดังมากดังมากมาก ตอนนี้ ถ้าเทียบตอนนี้ก็ตอนนั้นนะตอนนี้ก็ประมาณนึงถามว่า กระแสในโซเชียลมีไหมก็มีแล้วก็มีกลุ่มเฉพาะ ของลูกสาวที่ตามดูก็คืออายุ60 70ประมาณนี้แหละ5 6 70แล้วก็ฐานแน่นๆเดิมๆนะครับถึงจะมีกระแสข่าวของ เจนนี่ กับดราม่าเจนนี่มาบ้างอะไรเงี้ยแต่พ่อพ่อแม่แม่ก็ยัง กลับไปดู ลูกสาวใครยังดูลูกสาวอยู่คอมเมนต์บอกด้วยนะ <laughs> ลุงก็บอกว่าก็ทำไปนะมากน้อยไม่ได้อะไรทำให้มันมีความสุขได้เล่าเรื่องได้พูดคุยเนี่ยแต่บอกว่าเดี๋ยวต่อไปก็เอาเรื่องสุขภาพดีๆมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเนาะเราอายุเยอะแล้วเราต้องดูแลสุขภาพ สิ่งที่ลุงเล่าลุงบอกนี่มีแต่ ของจริงนะครับ อย่างเช่นเรื่องสายตาอย่างเงี้ย นะ เราใช้แว่นทั่วๆไปอยู่เนี่ยมันเป็นเลนส์พลาสติกลอกๆลายๆแบบนี้แหละแล้วก็ไม่มีตัวกรองแสงทำให้แสบตาน้ำตาไหล เหตุหลักเลยทำให้เกิดต้อกระจกต้อลมอะไรก็แล้วแต่นะ ให้ เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ซะเนี่ยเห็นไหม ที่มันมีตัวกรองแสงอย่างดีเป็นเลนส์กระจกแท้นี่เลนส์พลาสติก 70-80 เนี่ยอันนี้เลนส์กระจกอย่างดีนะครับกรอบโลหะขาแข็งแรงทนทาน นะพิเศษ กล่องให้อีก199ส่ง49เปลี่ยนเลย199ส่ง49นะเฉพาะ FC อีลานะวันหนึ่งจะรู้ว่าไปหาข้างนอกไม่ได้ลองไปหาดูนะครับในโลกออนไลน์ก็หายากมากยากมากนะครับนี่ลุงดิวเฉพาะ FC อีลาจริงๆนะครับเนี่ย199ส่ง49นะฝากไว้ ก็ชีวิตความเปลี่ยนแปลงของลูกสาวก็อย่างที่เราเห็นนะจาก ตอนนี้ไม่เหลือ ความเป็นบ้านหลังเดิมอยู่เลย นะถ้าใครเข้ามาดูยุคแรกๆจะเห็นว่าโอ้โห อเนจอนาถของชีวิตนะครับในการต่อสู้ของ น้องอุ๋งอิ๋งนะสู้มาแบบสุดๆในการที่นอนที่พักแต่ตอนนี้อยู่กันคนเหมือนฟ้ากับดินเลย นะเมื่อสัก2 ปีเศษๆที่แล้วนะอยู่กับดินเลยติดดินหมายถึงโอ้โห นอนในคอกวัวคิดดูดิ ขี้วัวอึวัวมันสะบัดหางก็โดนมุ้งตัวเองอะฟ้าร้องแรงๆนี่ต้องวิ่งไปหาแม่หน่อยอะอันนั้นคือเห็นภาพชัดเจนมาก แต่ณเวลาปัจจุบันนี่โอ้โห เฉพาะบ้านอย่างเดียว2.9 ล้านตัวบ้านอย่างเดียวไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ไม่รวม built-in โน่นนี่นั่นนะ แล้วก็อาณาจักรที่สร้างเพิ่มเติม10 ล้านไม่อยู่ตอนนี้10 ล้านไม่อยู่นะรถอีก2 คัน นะออก Fortuner ใหม่เอี่ยมมายังไม่ได้ ครึ่งเดือนเลย นะรถตู้ออกไปแล้วโอ้โหแล้ว สารพัดอย่างอะ เอาเถอะประเทศเนี้ย ในวงการหมอลำทำได้แบบนี้ยากมากยากจริงๆ แล้วก็ ทุกวันนี้ถึงแม้ภาพรวมของเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็ยังทำให้ ลูกสาวนะครับสามารถที่จะ สร้างความรักความสุขให้กับพวกเรา ยาวๆไปได้อีกเยอะแยะมากมายเลย ลุงถึงได้ว่า คนเรานี่นะ ไม่ต้องเก่งไม่ต้อง เรียกไม่ต้องสวยเลิศเชิดหยิ่งเหมือนใครเป็นแบบตัวของตัวเองนี่แหละ นะก็สร้างความปังความดังได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นจากอดีตชาติต้องพูดอย่างนี้อย่างเดียวพูดอย่างอื่นไม่ได้สิ่งที่มองไม่เห็น แต่สามารถดลบันดาลให้เรารักเราชอบเราติดตามอะไรได้ก็คิดดูเอาเดียวงานบุญกฐินที่จะเกิดขึ้น วันที่30สิ้นเดือนนี้ก็ดูยอดสั่งจองบัตรลุงว่าทะลุ 5-6 แสนไปแล้ว นะทั้งบัตรทั้งเสื้ออะไรนะ ทะลุจนเสื้อหมดอะเสื้อหมดโควต้าของการสั่งไปแล้วเสื้อที่ กฐินนะงานบุญมันก็เป็นอะไรที่สุดยอด หาไม่ได้หรอกเจ้าภาพเป็นนักร้องหมอลำมายังไม่ได้3 ปีเป็นเจ้าภาพกฐิน2 ปีแล้ว เจ้าภาพใหญ่เลยนะ ของวัดในหมู่บ้านนะ แล้วก็จะเป็นปีที่3ปีหน้าอีกจองไว้แล้วนี่แหละครับ บุญกุศลทำไว้หมั่นทำไว้นะเหมือนพวกเราแหละ อายุก็เยอะมากมากแล้วก็นะ นึกถึงบุญทำบุญร่วมบุญไว้ เกิดชาติหน้า ฉันใดก็จะได้ไปอยู่ที่ดีนะ สุขภาพร่างกายดีรวยร่ำรวยเงินทองเหมือนลูกสาวอย่างที่เราเห็นนั่นแหละมันทำบุญนะทำบุญคนใกล้ชิดก่อนทำปะอาหารที่บ้านก่อนแล้วก็ค่อย ออกไปนอกบ้านเนาะ ความสุขที่ลุงจะได้รับได้มาจากนี่แหละเรื่องราวเหล่านี้ก็เล่าให้ฟังนะมันคงจะไม่ได้มีเรื่องอะไรมากมายแต่มีความสุขเฉยๆเล่าความสุขในการทำคลิปหรือเล่าเรื่องราวของลูกสาวมา2 ปีเศษๆประมาณนี้นะเอาแล้วคุยกันคลิปหน้าคลิปนี้คุยสบายๆสไตล์ลุงอ้วนแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>